นิทานเรื่องจอกกาแฟใบเล็ก ในเมืองเล็กๆแห่งหนึ่งมีจอกกาแฟใบเล็กใบหนึ่งวางอยู่บนชั้นวางในร้านกาแฟเก่าแก่ ร้านนี้มีกลิ่นหอมของกาแฟคั่วสดอบอวลไปทั่ว ร้านกาแฟแห่งนี้เป็นที่รู้จักของคนในเมือง เพราะกาแฟรสชาติอร่อย และบรรยากาศอบอุ่นเป็นกันเอง ทุกวันจอกกาแฟใบเล็กจะเฝ้ามองดูคนมากหน้าหลายตาเข้ามาใช้บริการ พวกเขาจะสั่งกาแฟชนิดต่างๆแล้วนั่งจิบกาแฟพลางคุยกันเรื่องราวต่างๆนานา บางครั้งก็มีเด็กๆมาวาดรูปบนกระดาษทิชชู่ บางครั้งก็มีคู่รักมานั่งจูบกันเบาๆจอกกาแฟใบเล็กรู้สึกอิจฉาพวกเขาที่ได้สัมผัสกับรสชาติของกาแฟได้ฟังเรื่องราวต่างๆและได้พบเจอผู้คนมากมาย วันหนึ่งมีเด็กชายคนหนึ่งเดินเข้ามาในร้านกาแฟ เขาสั่งกาแฟนมร้อนหนึ่งแก้วแล้วมานั่งที่โต๊ะใกล้ๆจอกกาแฟใบเล็ก เด็กชายคนนี้ดูเหงาและเศร้า เด็กชายเอาภาพถ่ายหนึ่งใบออกมาจากกระเป๋าแล้วจ้องมองภาพนั้นด้วยแววตาเศร้าๆจอกกาแฟใบเล็กสังเกตเห็นว่าในภาพนั้นเป็นภาพของเด็กชายกับคุณยาย จอกกาแฟใบเล็กอยากจะปลอบโยนเด็กชายคนนี้ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากเฝ้ามองดูเขาอยู่เงียบๆเด็กชายนั่งจิบกาแฟจนหมดแก้วแล้วลุกขึ้นเดินออกจากร้านไปจอกกาแฟใบเล็กรู้สึกใจหาย หลังจากวันนั้นจอกกาแฟใบเล็กก็คิดถึงเรื่องราวของเด็กชายคนนั้นอยู่เสมอ จอกกาแฟใบเล็กอยากจะบอกเด็กชายคนนั้นว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามยังมีคนคอยเป็นห่วงเขาเสมอ วันหนึ่งมีหญิงสาวคนหนึ่งเดินเข้ามาในร้านกาแฟ เธอสั่งกาแฟดำหนึ่งแก้วแล้วมานั่งที่โต๊ะเดิมที่เด็กชายคนนั้นเคยนั่ง หญิงสาวคนนี้ดูเหมือนจะคุ้นเคยกับร้านกาแฟแห่งนี้เป็นอย่างดี เธอสั่งกาแฟแก้วเดิมทุกครั้ง และมานั่งที่โต๊ะเดิมทุกครั้ง จอกกาแฟใบเล็กสังเกตเห็นว่าหญิงสาวคนนี้มีรอยยิ้มที่อ่อนโยน เธอจะนั่งอ่านหนังสือหรือเขียนบันทึกประจำวันจอกกาแฟใบเล็กรู้สึกอบอุ่นใจเมื่อได้มองดูหญิงสาวคนนี้ วันหนึ่งหญิงสาวคนนั้นหันมาพูดกับจอกกาแฟใบเล็กเบาๆว่าขอบคุณนะที่อยู่เป็นเพื่อนฉันมาตลอด จอกกาแฟใบเล็กตกใจมากเพราะไม่คิดว่าหญิงสาวจะได้ยินที่มันคิด หญิงสาวอธิบายว่าเธอรู้สึกผูกพันกับจอกกาแฟใบเล็กใบนี้มาก เธอจะนึกถึงเรื่องราวต่างๆ ที่ผ่านมาทุกครั้งที่เห็นจอกกาแฟใบเล็ก จอกกาแฟใบเล็กรู้สึกดีใจมากที่ได้เป็นเพื่อนกับหญิงสาวคนนี้ จอกกาแฟใบเล็กรู้ว่ามันมีค่ามากกว่าที่จะเป็นเพียงแค่จอกกาแฟใบหนึ่ง มันยังสามารถเป็นเพื่อนเป็นที่ปรึกษา และเป็นส่วนหนึ่งของความทรงจำของผู้คนได้อีกด้วย ตั้งแต่นั้นมาจอกกาแฟใบเล็กก็ยังคงอยู่บนชั้นวางในร้านกาแฟแห่งนั้นต่อไป มันเฝ้ามองดูผู้คนมากหน้าหลายตาเข้ามาใช้บริการ และมันก็ยังคงเป็นเพื่อนที่ดีของหญิงสาวคนนั้น เรื่องราวของจอกกาแฟใบเล็กสอนให้เราได้รู้ว่า แม้จะเป็นสิ่งของเล็กๆน้อยๆก็สามารถมีความหมายและสร้างความสุขให้กับผู้คนได้ และความผูกพันระหว่างคนกับสิ่งของนั้นเป็นสิ่งที่สวยงาม คำถาม คุณชอบนิทานเรื่องนี้ไหม เพราะเหตุใด คุณคิดว่าจอกกาแฟใบเล็กสอนอะไรเราบ้าง ถ้าคุณเป็นจอกกาแฟใบเล็ก คุณอยากจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ลองมาเล่าเรื่องราวของคุณให้ฟังบ้างสิ